แคป่า นิยมนำดอกมารับประทานนะคะนะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ดอกสวยนะคะ มีสีขาวที่บริสุทธิ์นะคะ คนโบราณถือว่า นะ ดอกสีขาวบริสุทธิ์นี้นะคะ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ นิยมปลูกกันนะคะ ตามสถานที่ราชการ ตามปั๊มน้ำมันนะคะ ก็มาปลูกตามบ้านเรือน ตามต้นเนี่ยลูก ถ่ายแต่ค่ะ
มีผึ้งด้วย
ดอกแคป่า ดอกแคป่าค่ะ ถ้าเราจะเก็บจากต้นสดๆนะคะ ต้องไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้าค่ะนะ ไปเก็บดอกจากต้นเลยค่ะ แต่ถ้าสายหน่อยนี้ดอกก็จะร่วงหล่นลงมานะคะ ร่วงหล่นลงมานะคะ ในช่วง เอ่อ เดือนนี้นะคะ เดือน มีนาคมนะ มันมีตั้งแต่กุมภามีนามาแล้วนะคะนะ เมษาประมาณนี้นะคะ จะออกดอกจำนวนมากค่ะ รับประทานโดยเฉพาะดอกนะคะ เป็นสมุนไพรที่รับประทานนะคะ เป็นสมุนไพรที่เป็นอาหารใช้ประกอบอาหาร รับประทานนะคะ บำรุงสุขภาพค่ะ เป็นดอกที่ยังเล็กๆอยู่ค่ะ แล้วก็จะขยับเป็นดอกแบบนี้นะ ขยับเป็นดอกแบบนี้นะ มีผึ้งมาตอมแต่เช้าเลยนะ ดอกก็จะทยอยบานไปเรื่อยๆค่ะนะ ที่ดอกตูมค่ะ เป็นดอกใกล้จะบานแล้วค่ะ ดอกที่ยังไม่บานนะคะ อันนี้ดอกที่ที่บานแล้วนะคะ บานแล้วนะคะ ก็จะร่วงร่วงหล่น ที่โคนต้นแบบนี้นะคะ เห็นว่าดอกร่วงไปแล้ว เหลือแต่กลีบเลี้ยงนะ นะ แล้วเกสรตัวเมียนะคะ ที่เหลืออยู่นะคะ หลังจากดอกหลุดร่วงไปแล้วค่ะ รังไข่นะ ตรงข้างในนี่นะคะ นะ ตรงช่วงนี้รังไข่ก็เจริญ เติบโต นะ เป็นเมล็ดนะ ออกมาเป็นฝักนี่เมล็ดนะคะ เมล็ด ต้นแค ป่านะคะ เนี่ยนำไปเพาะพันธุ์ได้ค่ะ แล้วดอกจะหลุดนะ มันก็จะหลุดนะ นี่เกสรตัวเมีย ก้านเกสรตัวเมียนะคะ มันก็จะยังค้างอยู่นะ ดอกก็จะค่อยๆหลุดออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ดอก ดอกก็จะหลุดออกมานะ ก็เหลือเกสรตัวเมียไว้นะคะ กับกลีบเลี้ยงนะคะ เกสรตัวผู้ก็จะค้างอยู่ข้างในนี้ นี่นะคะ นิยมรับประทานเป็นอาหารนะคะ ก็คือนำดอกนะคะ มา กินสดหรือลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ อร่อยมากนะคะ หรือนำไปแกงส้มก็ได้นะคะ แคป่าค่ะ ประกอบอาหารได้นะคะ มีสรรพคุณมีประโยชน์มากมายนะคะ โดยเฉพาะดอกนะคะ นี่นะคะ นี่คือดอกนะคะ ดอกแคป่าค่ะ นะ นะมีคนนิยมรับประทานกันมากค่ะ แคป่า ทานได้ทั้งสดแล้วก็นำไปลวกนะคะ เวลาจะทานก็ต้องฉีกออกเป็นสองซีกก่อนนะคะ แล้วนำเกสรตัวผู้สี่อันนี้ออกก่อนนะคะ เพราะความขมนี่เกิดจากเกสรตัวผู้ค่ะนะ เราจะทานสดหรือนำไปลวกก็ได้นะคะนะ ต้องลวกให้ให้ อย่าให้นานเกินนะคะ ถ้านานเกิน ก็จะไม่อร่อยค่ะ มันจะเปื่อยยุ่ยค่ะนะแต่ถ้าไม่นานเกินมันก็จะมีรสกรอบนะคะ และความขมก็จะลดลงนะคะ แต่ต้องล้างให้ดีนะ นี่มดมาตอมนะ มีมด ตอมเยอะเลยนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะนะ เรามาดูสรรพคุณกันค่ะ ค่ะ ดูสิ ดอกสีขาว กินได้นะ เพราะว่าอร่อยด้วยนะ ดอกมีรสหวานนะคะนะ รับประทานแล้วนะคะนะช่วยเจริญอาหารค่ะ นะ นะช่วยขับลม ขับเสมหะนะคะ ขับเลือดนะคะนะ ขับประจำเดือนได้ค่ะ มีฤทธิ์เย็นนะคะนะ ดูดอกสิคะ เกลื่อนเลยนะ สละใบนะคะ ตอนใบอ่อนจะสีม่วงๆอ่อนๆนี่นะคะ ยอดออกสีม่วงๆนะคะ ใบเรียวๆยาวๆแบบนี้ค่ะ ดูฝักนะคะ ยาวมากเลยนะ นะฝัก ข้างในก็จะมีเมล็ดค่ะนะ นะดูเมล็ดนะคะปลิวออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นฝักที่ร่วงหล่นลงมาค่ะ ฝักที่แตกออกนะจะเห็นมีเมล็ดอยู่ด้านในจำนวนมากค่ะนี่นะคะ นะคะ นี่เมล็ดนะคะ เมล็ดมากมายนะคะ ก็มีสรรพคุณทางยานะคะเมล็ด เปลือกมีรสหวานมีฤทธิ์เย็นแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับเลือดของสตรีหลังคลอด ต้นนี้ก็จะต้นใหญ่หน่อยนะคะ รากก็มีประโยชน์นะ แต่เรามองไม่เห็นรากนะคะ นะดอกเกลื่อนต้นเลยค่ะ คนก็มาเก็บไปรับประทานกันนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอให้ท่านประสบแต่ความสุขห่างทุกข์ไกลภัย ร่ำรวยตลอดไปสุขภาพแข็งแรง